ที่กรุงสาวัตถี แคว้นโกศล เด็กน้อยผู้หนึ่งได้กำเนิดในวรรณะพราหมณ์ เป็นผู้ที่มีผิวพรรณละเอียดอ่อนเหมือนเนยข้น นุ่มนิ่มเหมือนใบไม้อ่อน ซึ่งยังนอนหงายอยู่ หลังจากคลอดทารกนี้แล้ว ผู้เป็นมารดาตกอยู่ในอาการหวาดกลัว ด้วยถูกภัยคือปีศาจร้ายคอยเข้ามาคุกคาม นางกลัวว่าปีศาจร้ายนั้น อาจทำให้บุตรชายของนาง ที่ยังเป็นทารกได้รับอันตราย ด้วยนางมีความเคารพเลื่อมใสในพระศาสดา จึงอุ้มลูกน้อยไปเข้าเฝ้า ให้นอนลงแทบพระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาค แล้วกราบทูลว่า
ข้าแต่พระโลกนาถผู้ทรงเป็นผู้นำ หม่อมฉันขอถวายทารกนี้แด่พระองค์ ขอพระองค์จงทรงเป็นที่พึ่งของเขาด้วยเถิด
ครั้งนั้น พระมุนีพระองค์นั้น ผู้ทรงเป็นที่พึ่งของหมู่สัตว์ผู้หวาดกลัว ได้ทรงรับทารกน้อย ด้วยฝ่าพระหัตถ์ที่บริสุทธิ์อ่อนนุ่ม มีตะข่ายกำหนดด้วยจักร พระองค์ทรงเมตตารับไว้ แล้วส่งคืนแก่มารดา จำเดิมแต่นั้นมา ทารกน้อยได้รับการคุ้มครอง โดยไม่ต้องเฝ้ารักษา จึงพ้นจากความป่วยไข้ทุกอย่าง อยู่อย่างสุขสำราญ เรื่องของการยกลูกถวายพระพุทธเจ้านี้ เป็นที่พึ่งทางใจให้กับคนไทยมาตั้งแต่สมัยอดีตกาล และแน่นอนไม่เว้นแม้กระทั่งตัวผม คุณพ่อท่านเล่าให้ผมฟังว่า หลังจากคุณแม่คลอดผมใหม่ๆ ผมมีอาการสำลัก หายใจติดขัด เนื้อตัวค่อยๆซีดเขียว คุณหมอบอกกับคุณพ่อของผมว่า จะพยายามช่วยเต็มที่ แต่ขอให้เผื่อใจไว้นะ โอกาสที่จะรอดมีน้อยมาก จากนั้นคุณหมอก็กลับเข้าไปในห้อง ความรู้สึกหดหู่และสิ้นหวัง เมื่อได้ยินคุณหมอพูดดังนั้น ท่านจึงออกจากโรงพยาบาลพุทธชินราช มุ่งหน้าไปยังวัดใหญ่ หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ซึ่งอยู่ห่างจากโรงพยาบาลประมาณ 2 กิโลเมตรเศษ ตั้งจิตอธิษฐาน ขอถวายและยกลูกชาย ให้เป็นลูกของพระพุทธชินราช และถ้าผมรอดชีวิตมาได้ จะมาแก้บนทุกปี และแล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น จากเด็กที่เกือบจะหยุดหายใจ จนร่างกายซูบเขียวไปแล้ว กลับมาหายใจได้เป็นปกติ และมีชีวิตรอดมาได้ และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ในทุกๆปี คุณพ่อจะต้องเดินทางไปกราบพระพุทธชินราช และทำการแก้บน เด็กน้อยที่เกิดในตระกูลของพราหมณ์นั้น มีชื่อว่าวักกลิ และนับตั้งแต่ถวายเด็กคนนี้ให้แก่พระพุทธองค์ เด็กคนนี้ก็เหมือนมีเทวดาคอยปกปักรักษา ไม่มีอาการเจ็บป่วยใดๆ ทั้งเติบโตขึ้นมาอย่างสุขสำราญ ยกเว้นอาการผิดปกติอยู่อย่างเดียว นั่นคือถ้าห่างจากพระสุคตเพียงครู่เดียว ก็จะมีอาการกระวนกระวายใจอยู่ไม่เป็นสุข พออายุได้7 ขวบ ท่านวักกลิก็บวชเป็นบรรพชิต ท่านวักกลิเป็นผู้ไม่อิ่มอยู่ เพราะเห็นพระรูปกายที่ประเสริฐ ซึ่งเกิดจากพระบารมีทุกอย่าง มีดวงตาสีดำสนิท มีผิวพรรณสันฐานงดงาม ครั้งนั้นพระพุทธองค์ทรงทราบว่า พระวักกลิยินดีในพระรูป จึงได้ตรัสสอนว่า อย่าเลยวักกลิ ทำไมเธอจึงยินดีในรูปที่ชนพาลชอบเล่า ผู้ใดเห็นพระสัทธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเป็นบัณฑิตเห็นเรา ส่วนผู้ไม่เห็นพระสัทธรรม ถึงจะเห็นเราก็ชื่อว่าไม่เห็น ร่างกายมีโทษไม่สิ้นสุด เหมือนต้นไม้มีพิษ เป็นที่อาศัยของโรคทุกชนิด ล้วนเป็นที่ประชุมของทุกข์ เพราะฉะนั้น เธอจงเบื่อหน่ายในรูป พิจารณาเห็นความเกิดขึ้น และความเสื่อมไปแห่งขันธ์ทั้งหลาย จะถึงที่สุดแห่งสัพพกิเลสได้โดยง่ายเถิด พระวักกลิหาได้เข้าใจในสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงตักเตือนไม่ ยังคงปฏิบัติเช่นเดิม พระวักกลิไม่ได้สนใจศึกษาและปฏิบัติธรรม ได้แต่ติดตามพระพุทธเจ้าไปทุกคนทุกแห่ง เพื่อเฝ้าดูแต่พระรูปกาย ไม่ว่าพระบรมศาสดาจะอยู่ที่ไหน พระวักกลิจะไปเฝ้าใกล้ๆ ในที่สุดพระพุทธองค์ทรงเล็งเห็นว่าหากเป็นเช่นนี้ต่อไป พระวักกลิจะไม่ได้บรรลุมรรคผลอันใดเลย ดังนั้นเมื่อใกล้เข้าพรรษา พระพุทธองค์ได้เสด็จไปยังราชคฤห์ พระวักกลิก็ตามเสด็จไปด้วย พอถึงวันเข้าพรรษา เมื่อพระวักกลิมาเฝ้า พระศาสดาจึงทรงขับไล่พระวักกลิ จงออกไปวักกลิ พระวักกลิไม่ได้รู้ซึ้งถึงพระเมตตา จึงเกิดความเสียใจน้อยใจ จึงได้ขึ้นไปยังภูเขาคิชกูฏ ตั้งใจจะไปกระโดดหน้าผาเพื่อฆ่าตัวตาย พระพุทธองค์ทรงดำริว่า ภิกษุรูปนี้ถ้าไม่ได้ความสบายใจด้วยการปลอบโยนจากเราแล้ว น่าที่จะทำลายอุปนิสัยแห่งมรรคให้พินาศเสียเป็นแน่แท้ อาศัยพระมหากรุณาอันแรงกล้า ได้ทรงเปล่งพระรัศมี ให้พระรูปของพระองค์ปรากฏแก่พระวักกลิ โดยประทับยืนอยู่ที่เชิงเขา พร้อมทั้งตรัสเรียกชื่อ วักกลิ เมื่อพระวักกลิได้เห็นพระบรมศาสดาแสดงพระเมตตา ตรัสเรียกเช่นนั้นก็ดีใจระงับความโศกเศร้าอันใหญ่หลวงได้ทันทีด้วยความเบิกบานใจ พระวักกลิวิ่งลงไปที่เงื้อมเขาลึกหลายร้อยชั่วบุรุษ แต่ก็ถึงแผ่นดินได้โดยสะดวกทีเดียวด้วยพุทธานุภาพ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงพระธรรมเทศนา คือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปแห่งขันธ์ทั้งหลาย พระพุทธองค์ทรงเทศโปรดพระวักกลิจนบรรลุอรหัตผล ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคผู้ทรงพระปรีชามาก ทรงบรรลุจรณธรรมและทรงประกาศว่า ท่านพระวักกลิ เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายฝ่ายสัทธาธิมุต ในท่ามกลางบุรุษผู้ควรบูชาอย่างยิ่ง ท่านพระวักกลิเถระได้กล่าวภาษิตคาถาว่าในกัปที่100,000นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลยนี่เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพัฒนาการได้แล้วอยู่อย่างอิสระการที่ข้าพเจ้ามาในสำนักของพระพุทธเจ้าเป็นการมาดีแล้วโดยแท้วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้วคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้วคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ท่านพระวักกลิเถระเมื่อเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านได้ตรวจสอบอดีตชาติของตนเอง พบว่าเมื่อ100,000 กัปที่แล้ว ท่านเคยทำบุญกับพระพุทธเจ้านามว่าประทุมมุตระ และตั้งปรารถนาในตำแหน่งเช่นเดียวกับ ภิกษุผู้เป็นสัทธาธิมุต ซึ่งมีนามว่าวักกลิภิกษุ อันเนื่องมาจากท่านได้ยินการกล่าวสรรเสริญ ภิกษุท่านนี้จากพระพุทธเจ้าประทุมมุตระว่าภิกษุอื่นผู้มุ่งมั่นด้วยศรัทธามีปัญญาดี มีความอาลัยในการดูเรา เช่นเดียวกับวักกลิภิกษุนี้ไม่มีเลย และพระพุทธเจ้าประทุมมุตระ ได้ตรัสพระดำรัสนี้ในชุมชนว่า มานพผู้นี้จักมีนามว่าวักกลิตามโคตรเป็นธรรมทายาทเป็นโอรสที่ทำเนรมิตเป็นพระสาวกของพระศาสดา พระนามว่าโคดม คราวนี้เราลองมาทำความเข้าใจคำที่ท่านพระวักกลิเถระกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้ไม่อิ่มอยู่เพราะเห็นพระรูปกายที่ประเสริฐซึ่งเกิดจากพระบารมี อาจจะมีบางท่านตั้งคำถามว่าการเห็นรูปพระพุทธเจ้าเป็นโทษหรือความจริงแล้วการเห็นพระรูปของพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นเรื่องมงคลแต่ถ้าการเห็นนั้นเป็นลักษณะของการหลงไหลในพุทธลักษณะและพุทธจริยาวัตรอันงามพร้อมโดยอาศัยกำลังของศรัทธาเพียงอย่างเดียวขาดการศึกษาและปฏิบัติธรรมจึงทำให้ไม่บรรลุมรรคผล พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านสอนว่า เราสามารถใช้พระรูปของพระพุทธเจ้า เป็นพุทธานุสติคือการระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าเป็นกรรมฐาน1ใน40กองสามารถใช้อารมณ์นิมิตทำสมาธิได้สูงสุดที่ระดับอุปจารสมาธิเป็นกรรมฐานที่ทำได้ง่าย แต่มีอานิสงส์ไม่น้อยเลยทีเดียว ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ให้กำลังใจในการทำคลิปด้วยการมอบ Super Thanks ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่องด้วยการสมัครเป็นสมาชิก ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ